มายามมึงงนาเหน,นองสุฮึฮุ้ยทุกทรายไปาตัวใหน่เนนั่งน่อยเอาคููไปเอ้ยเล่นนั่งน่อยกำลังถึงจนสบายดีสบายดีแลละกัสสวัสดีเด้อจ้าพี่น้องอูซี่พังมาพังไทยและตามประเทศมือนีกามาโคกับคณะอีกเช่นเคยเนาะพี่น้อง มือนี้ขนายกัสิีพาพ่อแม่พี่น้องมาใส่บองน้องใส่บองหาอาหารก่อนน้องพี่น้องหลังจากขึ้นมาจากนาเวียกแลก้วกระชิมมาฮะใส่บองเอาปลาเนาะขึ้นเห็ดกินเนาะพี่น้องไปไปฏิตามทับส้มกันว่าสิได้ปลาอยู่ว่าน้อมือนี่สิลงชายเอาปลาอยน้องนี่แหละแล้วกับพ่อเพือพ่อกะโป้นมน้ำขึ้นแช่หน้าในน้องน้องนีู่น่ามันก็บุกร้ายเต่อแบบพี่น้องกตสิีพาพี่น้องลงใส่บองด้วยเนาะแล้วสิกแกะออกก่อน ให้ใส่ผ้านี่ด้วยวตถุใส่ไปหอบคอนหอบคอนหอบคอนหมใส่ตามคอนตามไมักมังมอะไรก็ยงคอนวัตถุฟังอะไร ว่าเป็นผูกของทูกคนเอาะว่าอ พาพี่น้องกาเลยมีที่ใส่หมาะของข่อยน้องพี่น้องนี่ืนติดตามหอบชมสิลดยปลาเป็นอาหารอยู่ว่ามื่นเจ้ยไอ้แห้งน้องพี่น้อง ชงกระจนเอาเสื้อค้างหัดเอา <c oughs> คุ้มไปลำหน้ารับจางเขาจะลายกเ็เลยลำนัดลกอลายถือเนาะทรงขันถรงเดิมเนาะโบมีเข็มคัดเอาเสื้อค้างเอาเนาะเอาเสื้อค้างหัดชงเอา

ตำมอยู่บ่เขาจะถือนี่อ่ะเดี๋ยวเขาจะ,ะปลด,ดี๋ยวตตาม้างเลยนี่โมเมีหรอ สิริมานอยู่ว่ามือนี่สิริป้าขึ้นไปเผากินอยู่วะเนี่ยมันตามนะมันกะรูดเนาะปลามันใหญ่กว่ามองพทีเนอะมองังมันะ

ơi Được rồi tôi nhảy nó Nắng nói Ở khu bay người lên nắng nói Cái lần chỉ cho nừng nó Vì bác hàng thì người, yeah! người sẽ ừ biết มองจ้ามันบวมโตมันเนาะพี่เนาะใส่มาต่างหน้าเนาะกำลังถือโตเดียวอดตอดเลยนี่สปอตออกไงละ นี่โพดออกไรเดียวปลาปากเป็นเนาะพี่น้องใช่ไหมกะโคพ่อไปสิยุ่นไปถึงเนาะอ่ะรอชิ้นแฟนอะโมวะพอ ไม่สิมีแหงฟามน่น้องสีน้องบีขึ้นระบังแล้วขึ้นหอดฟังเลยเนาะคันนี้จะอยู่บ่ขึ้นฉับต๊ะนามตัวมไปวี้หไปบี้สูงบี้ชัดๆใครสิบี้เ็งเนาะ

ไม okay. oh, anyway? uh ่ได้เขาแก่นีกลัวอ่ะวางนี่เหรอเอ๊ะ One more โดนมันอยู่ตึงนั้นพี่นาอแกเอาก่อนปลาซิวุล oh. ่แน่นองถูกเดือดเดือดเปือ ปลาปาปลาน้พี่น้องเดซบี้กินเท่ตุ้ยบิ่งเกตมันกะขากรไปเอาคูว่าไงนะฮะูเขากคนแน่อะไร ไปไหนเนี่ยหนึ่งสองสามเยี่ยมคนอีกอันนึงคุณเช่าว่าจะเท่าไหร่ไปไหนพี่น้องหน้่งสองโอ้ตัวใหญ่ดีตัวนี้

bỏ hết hả, bố hết nè này là à nga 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 chết nga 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 มองขาดเป็นปลมว้าวว้าวโอ้ no no ซื้ออีกแล้วตัวใหญ่นี่โอ้ปากอ่าปากชมซื้อว่าปลาป,ปากเนาะชมซื้อว่าปลาปากพี่น้อง<อ>ติกัดมันมือไม่หาตัว,วอลาปากบกวงมันนะแบบปลาก็มันสิถื้อดีเนาะคางมันมาเด่นหนามเนาะเด่นมองโกมโปมขึ้น มันมัวนมันมันแบบแบบนันพอหนาใหม่ันจังมาดิเมื่กี้พอลราโขมเนาะมีมีหัวปลาคอคุณน่าโดดขึ้นมาเนาะปุ๊โปลาคอตรงญ่มันโดดขึ้นมาคือหนวดเทอะคือหนวดเทอะตันเตี้ยเลนะพอดีเลยหัวโตเลยมองขอของขาพอดีหัวโตเลยเขาโตแล้วเหรอเจียน จอมยุดธ์ไม่แกงขี่มากนะจอมยุดธ์ไม่แกงขี่นี่พี่น้องได้ร้ายโตแล้วเนะาะไส้โมหนึ่งเอาได้จ้าโตสองชีหกหกโตหกโตกับคุ้มค่าเนาะพี่น้องนี่จะโตใหญ่ใหญ่เนีย่ยมีแต <c oughs> ่ปลาป่าโตใหญ่แล้วสิไส้เอาอีกประมาณอีกสองโตก,นะงกับสี่พ่ออะไรเนาะพี่น้องก,กับสี่กระห่าโรคกะลกคมุงต่อเนาะมันสิบ,บมนะ่มีกาลำหน้ามือ

นี่ย่กระจุ้งก็ไดมีดูดมีูดีจ้าโมี่ย่างไรมนาเบากระบากระวีนอกีนอว่งใช้สิเดขาดมุนอ้ยอสะชิวู้มนโหลดขึ้นปลาโหลดหักเนาะมันม่วนมันนี้ม่โมันได้เลยได้เลยปล่อยมนมุดตองโกงกขอขาดใช่ไ ได้ป่ะใช่ไอือได้มันจะไปหนเห็นะไปนี้พ่อแล้วขอบ่ะเออพอมาำเาออบ้าก็ใชมอนไป้พ่อ่ะได้ได้ได้เมอีก เก็บคู่มองเราเด้อพี่น้องเด้อเก็บคู่มองเด้อเผื่นมาพ่อเลยเอาลายเนาะใชใชเอาสะพ่อก,กินเอาสะเก็บโตเก็บโตเนาะพี่น้องเก็บโตก้กินมะข่าพุ่งเนาะอิ่มกินมะข่าพุ่งคุ่เนาะเระวังปลาไปสีได้อิ่มโพดเนาะพี่น้องปลาไปสี่ได,ดอ้อิ่มโพดตอนนี้ปลาหนิปลาตัวไม่ได้ เียวัน to ่เทศองันมทไดบนแคปุ้นเงืแบทกบมนแคปุ eh ้มืนเ uh ่นยังนะดเังเนาะนึกว่ามีต um> um ัวถ um ินไม่ um ิดถ um ึงจ um pues ุดหลัส้งเดื่อขนาดที่ปอกเรียวใส่หม้อกับสิไปโรคการโมุนแล้วพี่น้อะ หากินแดงเนี่ยเถอว่ามนทะเลไม่ลักขึ้นมาเพื่อกะชีเห็ดขาเนาะมีแต่ปลาขาเพื่อนหาเนี่ยเถอะเมนูจะทานเผชยังให้กินกับใครดูกัื่ันหรือเีล่าพยายามจะระบเกินเมนูแรยที่ชุดคือปีต้มตุ้มปีปลาตุ้มมันโปรเซฟเนาะปลาปาาไฟผ่าตุ้ นี่ก็ปลาอ่ะแล้วก็อันนี้ก็กินนี่ก็ตีนี่ก็ตีพี่ก็ตีปลาตองพี่น้องปลาไหลสีฟูนแต่ปลาตองเลยนะเนี่ยปลาสีฟูดูแลโบโลกาผู้นั้นโตสิพี่น้องโอ้ยถึงห้าอีกเดียได้เอาแล้วเนาะพี่น้องกูมั่งกันแล้วเป็นทีเฮีาพ่อยปลาก็ได้ไลนี่เนาะน้ำท่อนสายเพื Connie, ่อ ในไลฟเติมหาอาหารแดงไว้นในนอคหน่อยกัซิคอจบคลิปนี้ลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องขี่พาของกินแดงลงใส่หม้อเห็นเนาะใส่อยู่น้องเจ้าของอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะหน่อยแนเด้อแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งน,น้ำเด้อสบายดีดยบาย